ไก่
เนี่ย
บ้าไก่
ใครเนี่ย
ไก่น้องง่อย
ยี่ น้องเจ็บเด้อ ดูน้องแล้วพ่อแปะเลยเด้อ
ไก่
ถ่ายน้องนนท์ไม่ได้ถ่าย พ่อถ่ายน้องนนท์
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเจ๊ไก่ ไก่
ฮะ
ไก่
น้องนนท์อะไรเนี่ย
อยู่ไหน อยู่ไหน
นี่
อยู่ไหน ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
อืม